คำทำนายเรื่องของการระบาดที่จะเกิดขึ้นกับมวลหมู่มนุษยชาติในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้เขียนระบุไว้ว่า ไปเจอข้อมูลทำนายการระบาดที่จะเกิดขึ้นไปทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ฟังดูแล้วน่าสนใจ ก็เลยเอามาแปลแบบสรุปย่อๆ และอธิบายเพิ่มเติมในบางส่วนเพื่อแบ่งปัน ซึ่งฟังดูแล้วมีข้อมูลใหม่บ้าง และก็มีข้อมูลที่พวกเรารู้ๆกันอยู่แล้วบ้าง ได้เป็น สิบสาม ข้อดังนี้ หนึ่ง เราจะเห็นมาตรการเข้มงวดในการควบคุมผู้คนกับโควิด สิบเก้า อย่างน้อย สาม ด้าน การควบคุมตัวบุคคล ตัวเราว่าเรากินอะไรได้บ้าง เราไปไหนได้บ้าง และพูดอะไรได้บ้าง การควบคุมทางสังคม มีความพยายามอย่างสูงที่จะควบคุมการเคลื่อนไหวของผู้คนทางสังคมเช่นการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง หรือระหว่างประเทศ การริดรอนอิสระและสิทธิเสรีภาพของผู้คน เช่น การปิดชายแดนของหลากหลายประเทศ การใช้มาตรการ ไบโอเมตริกเทส คือมีการตรวจสอบร่างกาย และใช้เอกสารรับรองว่าผ่านการตรวจสอบจากทุกที่ว่าคุณปลอดนู่นปลอดนี่ ถึงได้รับอนุญาตให้เดินทาง หรือการได้รับการจ้างงาน ซึ่งจะถือว่าเป็นกฎใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ในทุกที่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สนามบิน และการโดยสารเครื่องบิน และมาตรการควบคุมมนุษย์ในระดับมหภาค คือการควบคุมให้ผู้คนมีชีวิตอย่างลำบากมากขึ้น รวมถึงการควบคุมลมหายใจ ให้ผู้คนหายใจได้ลำบากยิ่งขึ้น เพื่อให้ร่างกายได้รับออกซิเจนน้อยที่สุด และทำลายระบบภูมิคุ้มกันร่างกายให้อ่อนแอมากที่สุด โดยการบังคับให้ใช้หน้ากากอนามัยในทุกๆที่ทั่วโลก สอง ไม่มีวัคซีนที่มาควบคุมโรคที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบัน จะมีแต่วัคซีนปลอมหรือวัคซีนที่มีผลข้างเคียง ให้ลองย้อนกลับไปศึกษาประวัติของวัคซีน การสร้างวัคซีนแต่ละชนิดใช้เวลาอย่างน้อย สี่ถึงห้า ปี แม้กระทั่งโรคที่เคยระบาดก่อนหน้านี้ อย่าง เอช ไอ วี ก็ยังไม่มีวัคซีนที่มาป้องกันได้อย่างแท้จริง จะมีข่าวลวงจากสถาบันวิจัยต่างๆออกมาเป็นระยะๆ ว่ามีการผลิตวัคซีนได้สำเร็จ สาม จะเห็นภาพความล้มเหลวของรัฐบาลในหลายประเทศจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เป็นความล้มเหลวในการบริหารและการพังทลายของสภาวะเศรษฐกิจ ทำให้ผู้คนพึ่งพาตนเองมากขึ้น และการต่อต้านรัฐบาลภายใต้การควบคุมของกลุ่มรัฐบาลเงา เพราะการตื่นรู้ที่มากขึ้นของประชาชน ทำให้ผู้คนจำนวนมากไม่ต้องการผู้นำ และเกิดสภาวะที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ จะแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว สี่ ใช้ความหวาดกลัวเป็นตัวควบคุมหลัก ด้วยการบังคับใช้กฎสากล สร้างหลักฐานเท็จ สร้างข้อมูลเท็จแบบจริงจังจากกลุ่ม Inorganic หรือกลุ่มเงา ใช้วิธีนี้ควบคุมมนุษย์มานานแสนนาน เราต้องเข้าใจว่านี่คือการดิ้นรนเฮือกสุดท้ายของพวกเขา ที่ต้องการสร้างความหวาดกลัวให้สั่นสะเทือนไปทั่วโลก การใช้กำลังบังคับจะมีกลุ่มอาสาสมัครที่เรียกว่าตำรวจโควิดคอยตรวจจับ บังคับใช้หน้ากากอนามัยควบคุมการหายใจ และแบ่งแยกผู้คนไม่ให้ได้ใกล้ชิดกัน เพื่อให้เป็นไปในแบบที่พวกเขาต้องการ สิ่งที่กลุ่มเงาอยากให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงคือ ความอ่อนแอของร่างกายมนุษย์ และทำให้มนุษย์เกิดการแบ่งแยก หวาดระแวงกันเอง ห้า เราจะเห็นการประท้วงต่อต้านอย่างสุดกำลัง ในที่ต่างๆทั่วโลก ประท้วงเพื่อสิทธิมนุษยชน เพื่อให้ตัวเองหลุดออกจากการควบคุมของกลุ่มผู้ตื่นรู้จำนวนมาก ต่อต้านการที่ไม่ให้เด็กนักเรียนเล่นด้วยกัน และมีผู้ปกครองจำนวนมากที่พาเด็กๆออกจากระบบการศึกษาแบบควบคุมและเรียนที่บ้านมากขึ้น ซึ่งนั่นคือการเริ่มต้นล้างระบบการศึกษาแบบเดิม หก จะเห็นการแบ่งแยกอย่างชัดเจนของกลุ่มมิติที่สามและมิติที่ห้า คือกลุ่มที่อยู่ภายใต้การควบคุมด้วยความหวาดกลัว และกลุ่มที่ใช้ชีวิตด้วยพลังงานความรัก เป็นตัวขับเคลื่อน เนื่องจากการตื่นรู้อย่างมหาศาลของผู้คนจำนวนมาก ที่กระจายอยู่ตามที่ต่างๆทั่วโลก จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น เจ็ด ข่าวลือการขาดแคลนอาหาร จะมีข่าวลือออกมาอย่างมากมาย มหาศาล ว่าอาหารขาดแคลน สิ่งที่พวกเราต้องเตรียมตัวก็คือ เริ่มกักตุน และหยุดพึ่งพาซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้าน สิ่งที่ต้องเก็บไว้คือพวกของเหลว น้ำ แอลกอฮอล์ และอาหารแห้ง เริ่มทำการเพาะปลูกอาหารออร์แกนิกของเราเองกันได้แล้ว แปด การบุกรุกจากมนุษย์ต่างดาวจอมปลอม จะมีการสร้างภาพหลักฐาน เป็นภาพการโจมตีของผู้ที่มาจากนอกโลก เป็นกลุ่มเดียวกับที่เคยสร้างหรือถ่ายทำการเหยียบดวงจันทร์ในตอนแรกของยานอพอลโล สิบเอ็ด กลุ่มนี้ยังอยู่และยังทำงานให้กับข่าวปลอมเรื่องการประท้วง การสูญเสีย และภัยพิบัติอีกมากมายหลายข่าวทั่วโลก นอกจากการเข้ามาทำงานกับการยกระดับของ Galaxy Team และทีม Galaxy เองก็เริ่มเปิดเผยตัวตนให้เป็นที่รู้จักกับสาธารณชนมากขึ้น เพื่อสร้างความคุ้นชิน ทำให้ฝ่ายต่อต้านก็สร้างข่าวลวงเพื่อควบคุม สร้างความตื่นกลัวอย่างเต็มที่เช่นกัน เก้า จะมีการโจมตีจากเชื้อไวรัสชนิดใหม่ จุดแรกที่เขาจะปล่อยคือแอฟริกา และกระจายไปที่ต่างๆทั่วโลก ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาวุธชีวภาพชนิดใหม่ล่าสุดของพวกเขา สิบ เกิดสภาวะโลกความเครียด ความไม่สมดุลของสารเคมีสมองกระจายไปทั่วโลก สิบเอ็ด จะเห็นการทิ้งระบบโซเชียลเน็ตเวิร์ก เนื่องจากการตื่นรู้ของผู้คนจำนวนมาก ทำให้ผู้คนจับได้ถึงการใช้ประโยชน์จากโซเชียลเน็ตเวิร์กในการสร้างข่าวปลอมและลวงโลก สิบสอง อินเทอร์เน็ตล่มบ่อยมากขึ้น เพราะเป็นการทำลายล้างข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลเดิม เพื่อใส่ข้อมูลใหม่ ให้ฝ่ายเงาได้แทรกแซงง่ายขึ้น สำหรับพวกคุณที่ชอบเก็บข้อมูลไว้ในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายและเตรียมก๊อปปี้ออกมาได้แล้วจดบันทึกลงในสมุดกันบ้างนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักฐานและเอกสารสำคัญ ปริ้นออกมาเก็บไว้ในไฟล์เหมือนครั้งอดีต สิบสาม เกิดโลกใบใหม่อย่างแท้จริงสำหรับผู้ถูกเลือก เลือกอยู่กับคลื่นพลังรักแห่งมิติที่ห้า และคุกใบใหม่สำหรับผู้ที่ยอมอยู่ภายใต้การควบคุม อันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบทางกายภาพอย่างชัดเจน แต่เกิดขึ้นในระดับจิตสำนึก สุดท้ายผู้เขียนระบุไว้ว่า ป้าไปเจอแล้วแปลให้อ่านเล่นกันสนุกสนุกค่ะ เพราะผู้ที่ได้ให้คำทำนายไว้ได้บอกเอาไว้ว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปี สองพันสิบสอง ตัวเลขเดียวกัน
คือ
วันถึงการสิ้นสุด การสิ้นสุดโลกใบเก่า และระบบเก่า ระบบเก่าหรือการสิ้นสุดแห่งการควบคุม ซึ่งแน่นอนผู้ที่เคยควบคุมต้องดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอดของพวกเขา เป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ ขอให้ทุกคนตระหนักว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม ไม่ต้องการถูกแบ่งแยก นั้น ดังเช่นสุภาษิตที่ว่า รวมกันเราอยู่ แยกกันเราตาย เชื้อโรคทุกชนิดเป็นคลื่นความถี่ต่ำ สิ่งที่ต้านความถี่ต่ำต้องปรับสมดุลด้วยความถี่สูง นั่นคือพลังรักในระนาบจิตของมิติที่ห้า ถ้าชอบและสนุกยังไงก็ส่งกำลังใจให้กันบ้าง จะได้หาข้อมูลใหม่ๆ มาให้อ่าน อีกเยอะๆนะคะจากป้าแพม ผู้อ่านจะติดลิงก์ไว้ให้นะคะ